ลงนะ ไกลนะ
ค่ะ
เอา พี่เจน ทำให้หน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่
โหลูกค้ามาเร็วมากวันนี้
มาเร็วเนาะแบบ เปล่าลูกค้าผมไม่ได้ไลฟ์นานไง
<laughs> โอ้โหอันนี้เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งสิจ๊ะ
โอ้พรีเมียมเหรอ
ไม่เบอร์หนึ่งธรรมดาอุ้ยทำไมสวยจังเลยอ่ะ
มันเขียนพรีเมียมไงเนี่ย
เอ้ยหรือว่าจะเป็นพรีเมียมอ่ะ
เนี่ย
ลูกค้า เออนั่นน่ะสิหรือว่าจะเป็นพรีเมียมหรือน้องจะเป็นพรีเมียม อ่ะมาดูกันเลยค่ะ
เพิ่งมาลงนะลูกค้า
สดสด
ลงสดเลยโอ้แต่ก็สดจริงว่ะ
สดจริงพี่จ๋า
สดใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่ธนพรจ๋า
จับกล้องเลยจ้ะ
อุ้ยสดจังเลยอ่ะพี่ๆสวัสดีค่ะทุกคน เข้าสู่แบบหน้าร้อน summer ใช่ไหมเราต้องขายเสื้อยืดเนาะ
อุ้ยใหม่จริงใหม่จริง
ลงใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย
ดูสกรีนสิ
โอ้โหแน่นระวังระวังระวังฟาดหน้าลูกค้า
<laughs> สกรีนแน่นสีสด โอ้โห ใหม่จริงว่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ป่าเชษเฉิดฉายจรัส
เรียกเต็มยศเลย
เออชื่อเฟซก็ปังแล้วอะ
อุ้ยใหม่จริงพี่
ใหม่มาก
ขอคนชอบขายงานเบอร์หนึ่งสดสดใหม่ๆ สกรีนแน่นๆโอ้ยลูก
โอ้ยโอ้ย ลูกค้าเบอร์หนึ่งก็มีหลายเบอร์นะจะบอกให้ทุกคน
อุ้ย โห สีสดจริงจ้า เนี่ย สีสด
เดี๋ยว เอาหัวเป็นประกันสิเธอ
คอแน่น สกรีนแน่นนะคะ
โอ้โห ย
เนี่ย สดมากเลย
สวัสดีพี่ๆทุกคนอุ้ยสดมากเลยอ่ะพี่ๆป้ายนี้ลงใหม่นะคะพรุ่งนี้มีป้ายใหม่ลงอีกอุ้ย
โอ้โห
ช่วงนี้แบบ
ลงของเยอะมากพี่จ๋า
ลูกค้า ราคาสวยงามใหม่ราคา 6,500 ราคาเดิม F Review ส่งฟรีจ้า 6,500 บาทจ้าสวัสดีค่ะพี่ๆไม่รู้เนี่ยเขาเขียนพรีเมียมมากเลยอ่ะลูกค้า
หุย เนี่ย อุ้ยสวยจริง สวยจริงไม่จกตาจ้ะพี่จ๋าโอ้ย
ไม่จกตารุ่นนี้แล้วพี่ขายมา
H&M
888 ปีจกตาได้ไง ป่านนี้โดนลูกค้า
ถ้าจกตาวันนี้ตาบอดแล้วนะ
แหกอกแล้ว ดูคอดิคอแน่นน่ะ คอแน่น ระวังฟาดหน้านะ
โอ้ว่ะดูดิ พี่ดู H&M นะ สดมาก ไซส์ดีด้วยพี่จ๋า
เบอร์1จะเป็นอะไรที่ขายได้ตลอดทั้งปีทั้งชาติพี่จ๋า 6,500 บาทใครรับรีวิวส่งฟรีใครเอากระสอบใหม่ค่าส่งจ่ายปลายทางได้เลยค่ะ
โอ้ยดูดิ
คิดถึงเสียงสองสาวเลยโอ้หายหยุดนานเนาะพี่เนาะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
พักผ่อนนอนหลับกันนาน
มาแล้วคุณพี่
<laughs> โอ้ยดูดิใหม่มากเลยอะ คอคือแบบ
ใหม่จริงคือ
คอแน่นมากอะพี่ โอ้ยปลื้มอะป้ายนี้ปลื้ม
59 2ตัวร้อย
แขนยาว 3,300 จ้า
60 บาท ขายได้เลยจ้ะ
อุ้ยพี่ขายได้ทั้งลูกเลยนะ
โอ้เนี่ยใหม่มากเลยค่ะพี่
พ่อค้าแม่ค้ามือใหม่เล่นได้เลยป้ายนี้เฮ้ยพี่แบบ
เนี่ยไซส์กำลังดีด้วยนะ
พี่ดูคอดิคอแน่นแบบว่าดูดิ ใหม่มากเลยเนาะเลยเนาะ โอ้โห สีสันแบบ ไซส์ดีด้วยอ่ะคุณพี่
อือหือ
นี่ต้องเอาหน้าสวยๆของหนูเป็นประกันเลยพี่ว่าใหม่จริง
โอ
ค่ะบอกสวยจริงหรือเปล่าวะ
้ ใหม่แล้วสดเลยแหละ
สวยเหมือนคนขายอ่ะพี่พูดง่ายๆเลย ชม
ใครเอา
อวยตัวเอง
ต้นเดือนแบบนี้พี่ขายได้อยู่แล้วแล้วช่วงนี้มี คนละคงคนละครึ่งลูกค้าหนูบอกว่า
โอ้โห
รีบส่งมานะเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวขายไม่ทันคนละครึ่ง
เดี๋ยว กระสอบละ 6,500 บาทจากงานเบอร์1พี่เกสสวยมากตัวนี้
อืม
ผ้าดีผ้านิ่มมากเลยอะ
โลโก้ใหญ่
ใครชอบผ้าสะอาดเน้นผ้าสะอาดให้เล่นเบอร์1นะคะ
ดูดิ ราคาสูงหน่อยแต่พี่แบบ
โอ้โห ขายทั้งลูกไม่ต้องเวียนหัว
เออขายสบายเลยอะ
ขายไม่ต้องเวียนหัวเลยนะขายง่ายขายสบายสนุก เก็บเงินไม่ทันเลยพี่เกดแบบนี้
มันได้เยอะนะมันไม่ได้ได้แบบ
200 กว่าตัวเลยนะ 250บวกลบเนาะ
เออมันได้แบบ 250ตัวอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
ต้นทุนอุ้ยใครมาเสี่ยวฟันแถวนี้เนี่ย
แต่ถ้าใคร อยากได้ถูกกว่านี้มีนะคะ
4,900 แต่เป็นเบอร์2 นะพี่จ๋า
เออ มีเบอร์2มีเบอร์3พี่
มีทุกเบอร์อะ <laughs>
แต่ราคามันก็นะตาม
คุณภาพตามราคาจ้ะ
สภาพมันก็ตามเกรดเออ
โอ้โหใหม่จริงอ่ะคือแบบ
เนี่ยดูดิ
คือใหม่เลยอ่ะพี่ใหม่เลยอ่ะ
ใครชอบใหม่ๆซื้อ 6,500นะคะ
เดี๋ยวฉันจะลองหารให้ลูกค้าดูนะ กระสอบละ 6,500 นะคะพี่จ๋าใครรับรีวิวส่งฟรีไม่มีค่าขนส่งจ้ะ 6,500 หาร 250 ตัวต้นทุน26 บาทพี่อุ้ยขายง่าย80
อืม
บาทก็ได้นะจริงๆเสื้อยืดอ่ะ
ขายได้แขวนเนี่ย
เพราะว่าสภาพมันใหม่คอมันแน่น
ฮาร์ดล็อกปะวะไม่ใช่เหมือน
แล้วคือเวลาซักมันไม่ได้เหมือนกับผ้าแบบผ้าที่ผลิตต้นทุนต่ำๆนะพี่
อืม สดจริงว่ะ
แจ็คเก็ตมีค่ะคือใหม่มากพี่จ๋าดูดิ
อืม
กำลังแบบตกตะลึงในความใหม่ของนางอ้ยู่
โอ
โอ้โห
รีดขึ้นมานี่คือสวยเลยนะเนี่ย
ใหม่จริงค่ะดูดิ
ผ้าดีมากเลย
แจ็คเก็ตแบบไหนคะพรุ่งนี้มีแจ็คเก็ตเบสบอลมานะ 2-3 ลูก หมื่นนิดนิดหมื่นเท่าไหร่ดูก่อน
หมื่นฟาบาท
อุ้ยลูกค้า คอแน่นฟิตเปียฟิตเปียเลยอ่ะ
อุ้ยดูดิ สีคือสดมากเลยเนาะ
อูป้ายนี้สวยมากเพิ่งได้มาเปิดครั้งแรกนะเนี่ยพี่อุ้ยเขาเขียนพรีเมียมด้วยอ่ะ
ว่ามันเขียนพรีเมียมไง แต่มันสดสวยจริงๆเออขายราคาแบบว่า
ลูกค้าพรีเมียมเราได้ราคานี้นะขอให้รีบนะคะพี่ ต้นทุนประมาณ26 บาทพี่จ๋า โอ้โห
ใครซื้อเหมา ทักมาคุยกันนะคะ ใครซื้อเยอะอุ้ยดูดิ
แขนยาวมือไหม
ไอตัวนี้มันเป็นแบรนด์
แขนยาวมือใหม่อะไรวะ แขนยาวมีจ้ะคุณพี่กระสอบแจ็คเก็ตราคาเท่าไหร่มีรีไหมแจ็คเก็ตอะไรเอ่ย
ลูกค้าต้องระบุด้วยว่ามันคือแจ็คเก็ตอะไร แจ็คเก็ตผ้าล่ม
พี่เจนรับโทรศัพท์หน่อยไปไหนแล้วนี่
แจ็คเก็ตยีนแจ็คเก็ตอะไรเอ่ยจ้า
เสื้อไหมพรมมีค่ะคุณพี่ฉันรับเองก็ได้ สวัสดีค่ะ
อุ้ย H&M
จ้าพี่ อะไรคะพี่สั่งอะไรมาคะตอบคำถามลูกค้านะ
ไหมพรมคาร์ดิแกน 2,500 ค่ะ
แพนด้าพี่ส่งด่วนเหรอคะ ไม่พี่ให้ส่งด่วนเหรอคะเพราะว่าโกดังเปิดวันนี้วันแรกค่ะถ้าส่งเอกชนเราก็ส่งขนส่งวันนี้ ใช่ค่ะ
เสื้อยืดแขนยาว 3,300 เสื้อยืดแขนสั้นที่กำลังรีวิวอยู่ 6,500 บาทนะคะ
มาเปิดวันนี้จ้าถ้าเปิดวัน ส่งวันนี้จ้าคุณพี่เดี๋ยวหลัง4 ทุ่มแอดมินแจ้งใบเสร็จนะคะ ใช่ค่ะ
รุ่นนี้เป็นกระสอบ
<laughs> เมื่อวานปิด
เกรด A เลยนะคะสวยสวยขอบคุณค่ะคุณพี่
จ้าจะหลัง4 ทุ่มแจ้งใบเสร็จนะจ้า
แจ็คเก็ตผ่าหน้าแจ็คเก็ตผ้าล่มเหรอพี่
จ้าจ้าสวัสดี
แจ็คเก็ตอะไรอะ เสื้อยืดแขนยาวมี 3,300 ราคาเดียวจ้า
โอ้โห ดูดิใหม่มากเลยเนาะ คอแบบใหม่กริบๆเลยคุณพี่
โอ้โหสวยจริงว่ะไซส์กำลังดีด้วยนะพี่ๆเรื่องไซส์คือไซส์กำลังดีเลย
ไซส์ดีจริงค่ะ
พี่เจนไปไหน
เออนั่นแหละ
นี่ไงนี่ไงมาละ
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่ สั่งไว้20กระสอบส่งไปแล้วค่ะ พี่จะสั่งตัวไหนเพิ่มคะ โอเคโอเคเดี๋ยวหนูเข้าไปตอบนะขอเดี๋ยวไลฟ์สดเสื้อยืดแป๊บหนึ่งคุณพี่ใหม่มากเข้ามาดูสิ ใหม่กริบเลยอ่ะ
เสื้อยืดสวยมากเลยนะรุ่นนี้
เสื้อยืดสวยมากโอเคจ้า
เพิ่งมาใหม่นะพี่ต้องลองและ
จ้าจ้า
ต้องซื้อ
ลูกค้าบอกสั่ง20กระสอบสองยังจะสั่งเพิ่ม
ส่งแล้วเพิ่มได้
ส่งไปแล้วส่งขนส่งอะไรนะ
สิริ
อ๋อโอ้ค่าส่งถูกเลย
ส่งไปแล้ว วันนี้มีแต่คนสั่ง20ลูก10ลูก10กว่าลูก
วันนี้ลูกค้าจัดเต็ม
พี่เขาบอกว่าต้องรีบขายต้นเดือน
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อเสื้อยืดเบอร์1ซิมบ้ามีกี่ลูก
ตุนของกันนะ 10ลูกได้ เอาหมดเลยปะ
แสดงว่าฮอตมากลูกค้า
ต้องการเท่าไหร่อันนี้ก็มีเอาอีกไหมบอกเบอร์1อ่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปส่ง
30ลูกต้องมี
อุ้ยอันนี้มาแค่10 กว่าลูกเองไหมคะ
เหมาไหมพรุ่งนี้มีซิมบ้าที่เหลือมาป่ะล่ะ
พรุ่งนี้ยังไม่ได้เอาขึ้นมาพรุ่งนี้เอาป้ายใหม่มาป้ายใหม่แบบ
อ๋อ
เป๊ะปังอลังการงานสร้าง เขาพิมพ์ภาษาไทยได้ปะวะ
ได้คุยภาษาไทยได้ ลูกค้าต่างชาตินะคะพี่
เขาแบบเปิดวุ้นแปลภาษาพี่
เขาพิมพ์ภาษาไทย
<laughs> เขาเก่งมากเลยนะแล้วเขาพูดไทยชัดด้วยนะ
เขาพิมพ์ภาษาไทยมา
อะไรอะ
หึ อะไรนะ ผ้าร่มอ๋อ
อุ้ยใหม่ใหม่มากเลยพี่อุ้ยใหม่กริบจริงๆอะ
พี่
ยีไลนะ
รุ่นเนี้ยดีมาก
โอเค
ไซส์ดีผ้าสะอาด
อะไรพูดไป
ใช้ได้เลย
พูดภาษาพม่าสิ ผ้าสวยพูดว่าอะไร สวยมากพูดว่าอะไร
<laughs>
ลาเด โอลาเด
จะพูดภาษาพม่าแล้วล่าสุด
ลาเดลาเด เออลาเด ลาเด ลาเดเมงกลาบา
โอ้โหผ้าดีมากเลย
ดีจริงพี่คือแบบใหม่มากอะ
ใหม่เลยพี่กริบๆเลยอะ เผื่อคนนี้เหมาหมดนี่ก็ไม่มี
โอ้
ให้แล้วนะ
ใช่คุณพี่อุ้ย คืองานเลิศจริงๆอ่ะพี่คือยอมรับอะขายของไม่โกหกนะพี่นะ
อืม งานสวยแล้วก็ไซส์ดีด้วย
เอาให้ดูป้ายไปเลยจ้ะ ป้ายบินป้ายบินพรีเมียม อุ้ย
อืม
ไม่เคยเห็น
งานดีงานดี
ป้ายไหนเขียนพรีเมียมมาก่อนนะพี่จะบอกให้ แต่มันเป็นแบบ
แต่งาน
ใหม่จริงลูกค้าใครพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ใครตกงานไม่รู้จะทำอะไรใครอยากได้ละ งานเสริมเสาร์อาทิตย์เอาไปขายตลาดไม่เคยเล่นผ้ามือสองแนะนำนะคะรุ่นนี้ ไม่มีผิดหวังไม่มีขาดทุนแน่นอนลูกค้าถ้าลูกค้าขายงานเบอร์หนึ่งสดหรือโอนคะ มีสลิปอยู่ในนี้ใช่
ใครรับลูกนี้พิมพ์รับมานะคะได้ทุกตัว
เออคือ
ขายง่ายมากเลยพี่ผ้าอย่างดี
แจ็คเก็ต
ผ้าดี
แจ็คเก็ตผ้าร่มเขียวโอน
เพิ่งได้มานะพี่
เนาะสวยมากเลยเนาะ
อืม คือหนูต้องรีวิวให้เห็นกับตาก่อนไม่งั้นหนูจะบอกลูกค้าไม่ได้
ใช่ ไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าพี่อยู่ดีๆไปเอาของแบบ
อืม
ป้ายอะไรก็ไม่รู้เนาะแล้วเราไม่เคยเปิดอย่างเงี้ยพี่เราก็จะแบบพูดกับลูกค้าไม่ได้นะว่างานมันเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ
เออ ว่า เนี่ย
อันนี้คือเราสัมผัสเองพี่
test ให้เลยสด
ใช่เราก็จะรู้เลยจ้า ว่างานปังแค่ไหนหุยป้ายสวยมากเลยอะป้าย MR ลูกค้า
ๆคือ
เราผ้าคือแบบผ้าดีจังอะ มีทุกไซส์เลย
ใครที่
มือใหม่เล่นได้นะไม่ผิดหวังนะ
ไม่อย่างลูกค้าบางคนคิดว่า ต้องลุ้นหัวไงอันนี้ไม่ใช่งานลุ้นหัวนะอันนี้จนเดียว
อ๋อจอห์นเดีย
อันนี้ไม่ใช่งานลุ้นหัวผ้านะคะไม่ใช่งานลุ้นเสื้อวงหรือลุ้นเสื้อลายมันนะคะเป็นงานที่เน้น
เน้นใหม่เน้นสะอาด
สภาพใช่
ใครอยากลุ้นน่ะต้องไปนู่นน่ะเบอร์2เบอร์3อ่ะพี่แต่ว่าน้ำสองช้ำนิดนึง
อืม
ไม่มีปลายทางใดๆทั้งสิ้นจ้ะคุณพี่จ๋าต้องขออภัยด้วยนะคะ ราคา 6,500 บาทค่ะพี่กระสอบหนึ่งต้นทุนประมาณ26 บาท
ต่อตัวนะจ๊ะ
ขายไงก็กำไร
แต่ ขายพี่ขายสบายเลย
มือหนึ่งอ่ะมือหนึ่งราคาส่งยังไม่ได้เลยนะตัวละ 26อ่ะแล้วผ้าก็ไม่ใช่ดีแบบนี้นะพี่บอกเลย
โอ้ ไม่ได้แม่ อันนี้คือแบบผ้าดีทุกตัวเลยอะดูดิ
โอ้
งานดีเนาะผ้านิ่มมากเลย
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคือน้อยมากเลยนะพี่ๆเนี่ยเบอร์หนึ่งก็จะเปิดแล้วหัวใจพองโต
อืม
แต่ว่างานสวยจ้ะ ดูดีดูคอดิ
เนี่ยเออแบบ
คอฟิตมากเลยอะ
สีก็สดอะ ขายได้ยาวๆเลยพี่ลูกหนึ่ง 250ตัวได้เลยนะ
สวยมากลูกค้า โอ้
ไซส์มันไม่โอเวอร์ด้วยเนี่ยไซส์บ้านเรากำลังดีเลย
โห ไซส์เอเชียเราเลยเนาะ
เออ
หญิงชายใส่ได้นะพี่พวกเสื้อยืดอะใครไม่รู้จะขายอะไรเลย
ไซส์หล่อไซส์หล่อ
ทะเลอร์ทะล่าเข้ามาเลยพี่ มือสองเล่นได้เลยเสื้อยืดเกรดเอ ไม่รู้เลยไม่มีความรู้อะไรก็ขายได้ไม่ต้องรู้อะไรเยอะเลยนะเสื้อยืดเบอร์หนึ่งเนี่ยพี่
อืม ใครจะสั่งสั่งมาได้เลยนะคะ อืมสวยว่ะ
โอ้งานดีมากเลยเนาะ
ไซส์มันไม่นี่ด้วยอืม
ไซส์ดีอ่ะพี่ไซส์ไม่โอเวอร์อ่ะ แล้วผ้าใหม่ อันนี้ต้องยอมรับหนึ่งอย่างเลยถ้าเป็นผ้าแบบเสื้อยืด US ถ้าเป็นงานแบบ เบอร์หนึ่งนี้ผ้าเขาจะใหม่ลูกค้าไม่เขาจะไม่เน้นหัวนะเขาจะเน้นใหม่ โอ้โห เอาเรื่องวะป้ายนี้
อืม
ใหม่จริงลูกค้า
สวยผ่านแล้วกัน <laughs> เขาเปิดเกินครึ่งละ
ผ่าน10 ผ่าน
สำหรับใครที่เคยเล่นป้ายซิมบ้านะคะ ซื้อป้ายนี้ได้เหมือนกันสวยเหมือนกัน
พี่ ลองเลยเบอร์หนึ่งเหมือนกัน
อืมแต่แบบเนี่ยงานดีงานดีพี่
เสื้อยืด oversize อะไรเราก็มีนะพี่ๆสั่งได้เลยนะ มีทุกอย่างเลยพี่จ๋า อุ้ยมาริโอหม่งเห็ดป่ะวันเนี้ย <laughs> อุ้ยพี่น่ารักมากเลยอะ ซุปเปอร์มาริโอ ใส่ปุ๊บหม่งเห็ดทันที
แต่ผ้าดีจริงๆผ้าแบบนิ่มๆ
คือขายได้เลยนะเนี่ยพี่เปิดแล้วพับไว้เลยวันหนึ่งพรุ่งนี้พี่ขายเลยไม่ต้องรีด
อืม เนี่ย
ไม่ต้องซักเลยอะ
ไม่ซักอยู่แล้วเบอร์หนึ่ง ดูดิ
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคิดให้แบบ 5% บวกลบเนาะ
น้อยมากเพราะว่าเป็นเบอร์หนึ่งน้อยอยู่แล้ว
คือน้อยจริง
อยากจะบอกเลยว่าโอ้โห
น้อยมากอ่ะพี่ 6,500 ใครรับ oversize ลูกละ 3,900 จ้า oversize เรามีหลายป้ายนะมี3ป้ายนะ oversize
เสื้อยืดตอนนี้ราคาแรงมากนะพี่
ใช่
ราคามันมีแต่ขึ้นแล้วนะตอนนี้
เสื้อยืดสวยๆอ่ะ
มันเป็นช่วง
ใกล้แล้วอ่ะ
ฤดูมันแล้วอ่ะ
พี่มันใกล้ถึงเมษาแล้วอ่ะ
เสื้อยืดเขาจะราคา
ทุกปีเป็นอย่างนี้
ดีดนะพี่ ตอนนี้หนูเขาขายกันราคาเดิมอยู่เลย
ใช่จ้ะ
พี่ซื้อได้เลย
ฉันเห็นที่อื่นขายกัน 7,000 แล้วนะเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะแบบเนี้ย
ขนาดแบบ ส่งเจ้าใหญ่ๆนะพี่เสื้อยืดเจ้าใหญ่ๆเขาขายกันแบบ 7,000 แล้ว 6,900 7,000 แล้วแต่ว่าเรายังขาย 6,500 นะคะ
ลูกค้าสามารถซื้อกันได้ราคานี้นะคะแต่ว่าถ้าวันไหนที่ราคาปรับขึ้น
เอาใจลูกค้า แล้วเราไม่ไหวเนาะ
ก็ปรับตามนะ <laughs> พี่ห้ามว่ากันนะพี่
ซื้อได้ซื้อเลยคุณพี่ อุ้ยแต่ใหม่จริงคือคอแน่นมากอะ
ว่ากันนะ นี่เอาใหม่จริง
เนาะ ไม่มีสกรีนแต่ก็ผ้าใหม่อะค่ะ
ก็มีสีพื้นมั่งสกินมั่งอะนะ
คระปะปนกันไปใช่
ใครชอบเบอร์หนึ่งเนี่ยเล่นได้เลยป้ายนี้จ้ะแนะนำเลยจ้า
ลูกค้าเขาทักหลังไมค์กัน
แนะนำให้เล่นเลย
เอ้ยปกติคิดเขาเท่าไหร่วะ
ฮะ
ลูกละเท่าไหร่ เบอร์หนึ่งอะ
ก็ลดเขา
กันนะ
บอกเขาไป10เลยปะเหลือ10ลูกสุดท้าย
บอกเขา เอาหมดเลย
หมดแล้วนะบอกไป หมดแล้วหมดเลย โอ้ยผ้าสวยจริง
ผ้าดีมากเลยอ่ะ
ชอบ ผ้านิ่มแล้วก็สะอาด
คออุ้ยคอคือแน่นมากอ่ะ
คอฟิต
เนี่ยเธอเสื้อ H&M เราไปดูที่ช็อปเท่าไหร่นะ390โล
450
450ตายละลูกค้า
ฉันจับดูฉันไม่กล้าซื้อ
เบอร์มือหนึ่งในห้าง 450
ฉันมอง แล้วมองอีกฉันแบบโอ้ยเสื้อยืดธรรมดาธรรมดา450 บาทเลยวะ
แบรนด์แต่ผ้าเขาดีเนาะ
เออ
ไปลงตู้ ฮะ รวยจะไปด้วยเหรอลูกรวย
<laughs> นี่อะไรวะเนี่ย ไซส์เล็ก
6,500 บาทนะคะพี่เสื้อยืดเบอร์1นะ 6,500 นะคะ
มัดย้อมน่ารักจังเลย
อุ้ยอะไรเนี่ย น่ารักจังเลย สวยเนาะ เป็นมัดย้อมมัดย้อมก็ลงแล้วนะคุณพี่ เดี๋ยวคืนนี้โพสต์รูปดีกว่า โอ้โหลูกค้าเอ้ย
สายกันด้วยวะเนี่ย
สายเขียวสายเขียว
สายเขียวเหรอ อันนี้คือเน้นผ้าสะอาดแล้วก็
สะอาดจริงพี่ขายได้ทั้งลูกพี่ไม่มีคำว่าขาดทุน
สีสด
6,500 บาทรีวิวส่งฟรีจ้ะพี่จ๋า
ใครรับลูกนี้พิมพ์รับรีวิวเลย
กระสอบละ 6,500 นะต้นทุนประมาณ26 บาทเท่านั้นนะคะพี่ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาเลยจ้า ใหม่จริงพี่ขายได้ทั้งลูกเลยคุณพี่ไม่มีขาดทุนแน่นอนนะคะ
ขายสบายสบายอ่ะพี่ดูดิ
ขายไม่เครียดขายทั้งลูกไม่ต้องเอามานั่งมาคัดอะไรเลยอ่ะพี่
น่ารักว่ะพี่
โอ้โห ใหม่จริงพี่เอ้ยดูดิ
อืม
โอ้โห ใหม่มากเลยอ่ะพี่
ใหม่ ชอบความใหม่เขาตรงนี้แหละ ใหม่แล้วผ้านิ่ม
ไซส์ดี
ผ้าดี
ผ้าดีไซส์ดีพี่เอ้ย ส่งฟรีให้ลูกรีวิวนะคะ
ใครอยากได้เสื้อยืดทักมาคุยกันพี่มีเบอร์1เบอร์2เบอร์3
มีทุกเบอร์เสื้อขาวก็มี oversize ก็มีพี่จ๋าแต่บางทีเรารีวิวไม่ครบไง ไม่หมด
อย่างลูกค้าซื้อเหมาเหมาอย่างเงี้ย ถามมาก่อนนะคะเรื่องราคา
ใช
คุยกัน่ได้ถ้าซื้อเยอะก็ลดได้
ทักมาคุย
เนี่ยอย่างลูกค้าคนเนี้ยเนี่ยที่กำลัง
เขาสั่งที20 อ่ะ
โทรมาบอกว่าให้คุยในแชทเมื่อเช้าเขาเพิ่งสั่ง
เขาเอาหมดเลย10
เมื่อเช้าเขาเพิ่งสั่งไป20 ก้อน
20
เขาเพิ่มอีก10อย่างเงี้ย3รวม30ก้อนเราก็มีราคาพิเศษให้ นี่เมื่อเช้าสั่ง20เพิ่มอีก10เห็นไหม
30 ลูกแล้ววันเดียว
ใครอยากซื้อเยอะๆเหมาๆทักมาเลยจ้า
โอ้โหพี่ เพราะว่าเขารู้ไงตอนนี้ตลาดเสื้อยืดแบบส่วนมากเป็นไซส์อะไรไซส์ดีค่ะพี่รวมทุกไซส์เลย
เนี่ย S S M L X L
S M L XL ไซส์ดีเนาะ
มีหมด
แล้วผ้าสะอาดต้นทุนประมาณ26 บาทพี่ ขายเท่าไหร่ก็กำไรแล้วแต่พี่เลย 50 60 70 80 บาท100ตัวสวยๆลายสวยๆ
ไซส์บ้านเราเนี่ยแหละเนี่ย
แต่ขายง่ายๆไม่ต้องถึง100หรอกพี่เอารอบเร็วๆพี่จะได้ซื้ออีกขายอีก
ใช่
สมมติพี่ขายแพงอ่ะเดือนหนึ่งพี่อาจจะได้แค่ลูก2ลูกแต่ถ้าพี่ขายถูกๆเดือนหนึ่งพี่อาจจะขายได้ 3-4 ลูกก็ได้ เน้นรอบดีกว่าพี่ พี่อำนวย 6,500 สวยมากพี่อำนวย เอาเลย
เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีพี่อย่าไปขายแพงขายถูกไปก่อน
จริงๆ อุ้ยคือแบบคือผ้าใหม่จริงๆพี่ป้ายใหม่มาลงอ่ะอันนี้ขายแบบพูดจริงๆเลยนะคือผ้าใหม่มาก 6,500 พี่โคตรคุ้มเลย ขายได้ทั้งลูก
ฟอร์จูน ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดนะพี่เดี๋ยวนี้
ใช่แล้วคือตอนนี้มันแบบหน้าร้อนหน้า summer อ่ะลูกค้า แล้วผ้าดีผ้านิ่ม
จริงบอกเลย พี่แขวนขึ้นราวดีๆพี่ขายสบายเลยเนี่ย
สบายมากลูกค้า 6,500 งานโคตรสวยเลย
งานมันสวยจริงๆ
โอ้โห
เนี่ย มาริโอ
มาริโอเมาแล้วใครรับนะคะ 6,500 บาทพี่สวยจริงๆงานเบอร์1เกรด A นะคะ 6,500 บาทรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทาง ต้นทุนประมาณ26 บาทเองพี่แต่พี่ขายง่ายๆสบายๆนะคะ 6,500 บาทใครรับรีวิวทักแชทนะคะใครจะเอากระสอบใหม่หรือจะเหมาราคาพี่ทักมาหลังไมค์นะ ใครสนใจแคปหน้าจอสั่งได้เลยนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ